ห้าแปดสี่
สวัสสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอฟ
เก้าห้าแปด
ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไว้คนเดิมครับเมื่อนี้พ่อไว้คนเดิมก็ได้ซื้ออะไรอะหยังมาเรียบร้อยนะครับว่าสิมาแต่งเอารถออกมื่อนี้สีได้ออกว่า อ่าก็ติดตามกันนะครับพอดี อ่าเพิ่นอาจารย์ตีเพิ่นก็เลยว่าสิให้ อ่า สัมผัสทางธรรมะจากหน่อยครับ พ่อไว้ก็สิให้เพิ่นไปฟังการสัมผัสทางธรรมะนะครับอันพ่อไว้ก็สิ เฮ็ดรถของพ่อไว้อยู่นี่นะครับว่าแต่ว่าสีท้ายวิดีโอเพิ่นไว้นะครับว่าให้ให้เพิ่นเว้านะครับเนาะเว้าธรรมะให้ฟังนะครับว่ามีแนวทางธรรมะอะไรแน่นะครับเนาะไปเฮาสิไปฟังธรรมะของพระอาจารย์พระธุดงค์ครับนะเพิ่นสิได้ อ่าแนวทางตัวใดนะครับเนาะไป
ครับ กราบนมัสการครับ
นมัสการค่ะ
นมัสการครับ
อ่าก็ขอจะเริญพรทีมงาน YouTube ทุกช่อง ที่ ช่วยกัน ทำข่าวในหลายๆด้านหลายๆหลากเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัดวาอาราม บางครั้ง มันก็มีบ้าง มีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาเราเกิดอยู่ในสังคมโลกมนุษย์ เป็นโลกที่แย่งชิงและแข่งขันกัน คล้ายๆกับก้อนเนื้อ เราจะอยู่ยังไงอยู่ให้เป็นสุข อยู่ยังไง จะอยู่ไม่ให้เห็นทุกข์ สุขอยู่ที่ไหนสุขก็อยู่ที่ใจ ทุกข์อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจ ถ้าเราไปเบียดเบียนคนอื่นเอาอำนาจไปเบียดเบียนคนอื่นมันก็ไม่ใช่สุขอันนี้มันเป็นสุขจอมปลอม เพราะว่าสิทธิของเราแต่ละคนมันเท่าเทียมกัน ห้ามความคิดคนมันห้ามไม่ได้ อย่างเช่นครูบาอาจารย์ ที่ได้ออกมาจากป่า แต่ก่อนอาจารย์ก็เดินเดินเดินธุดงค์ อย่างที่เบิกทรัพย์นาคีเห็นอย่างที่ เบิ่งแล้วรวยเห็นอย่างที่ป้าเห็นแต่ทุกวันนี้อาจารย์ก็ได้มาออกเสริมตัว หลังปิดเป็น ปิดทองหลังพระมาตั้งนาน ทีนี้ก็ได้ออกมาเพราะว่าอยากสร้าง เดินธุดงค์มา มาอยู่ วัดป่าสามัคคีธรรม ทีนี้หาใครที่จะบำรุงก็ไม่มี เราจะปล่อยมด รังมดแดงรังนี้ให้มันล้างไป ไร้ความหมายก็ไม่ได้ เราจะทำยังไงให้รังมดแดงนี้ให้มันเป็นไข่ ให้พวกเราได้กินได้กราบไหว้สักการะบูชาอากาศ เราก็ต้องสร้าง อาจารย์ก็หาช่องทางสร้าง สร้าง บางครั้งโดนมั่งโดนหลายอย่างอวดอุตริมั่งบางครั้งก็จะโดน มั่ง ถามว่าอาจารย์ก็ยอมกัดลิ้นตัวเอง ยอมกัดลิ้นตัวเองที่เคย ปฏิบัติมา ปฏิบัติมา คุกคีกับลูกศิษย์มาเพื่อว่าอยากเสริมสร้าง ถามว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งได้ไหมแข่งได้ถามว่าแข่งวาสนาแข่งได้ไหมแข่งไม่ได้ บางคนก็ว่าถามว่าอาจารย์บวชกี่พรรษาแล้วจะบวชร้อยพรรษาหรือว่าพันพรรษาถ้าไม่ปฏิบัติตัว ก็ไม่ใช่ ก็ได้แค่พรรษาแต่ถ้าเรามาปฏิบัติตัวบ่มใจเรา บ่มใจเราบ่มความเมตตาของเราเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคำว่าพระของ เราก็เป็นพระดีได้ ตั้งแต่สมัยพุทธกาล มีอะไรนะ ที่ไปบวชพระโมคคัลลานะหรืออะไรอาจารย์ก็ทำไม่ได้ ไปช่วยให้เพื่อนมาบวชใบมีดโกนโกนลากปื๊ดลากปื๊ดท่านก็จบอรหันต์เออ ตั้งแต่บวชวันแรกมันไม่เกี่ยวกับพรรษาขึ้นเกี่ยวกับบารมีเก่าไขมัน อย่างเช่นคนที่ถูกลอตเตอรี่เราจะไปอิจฉาเขาไม่ได้ทำยังไงวะถึงจะถูกเพราะว่าเขาสร้างบุญมาการทานมาเขาทานเพราะเหตุใดเขาถึงถึงถูกลอตเตอรี่หนึ่งติดทองหลังพระไม่เปิดเผย สองทำด้วยการไม่เกิดความอยาก นั่นแหละถึงถูก นั่นให้เราหมั่นทานเข้าไว้ทานศีลสมาธิ ภาวนา สมาธิคืออะไร ให้รอบรู้ในกองสังขารไตรลักษณ์ของเราอย่างเช่นอาจารย์ไปอย่างเงี้ยลูกศิษย์มาโอ้ยลูกศิษย์ไปฉันก็สนุก เมื่อวานนี้ฉันก็เขียนไปชี้ให้ดูฉันก็หลงเขียนไปกับนายเมมอันนั้นก็จะไปว่ากัน น้ำน้ำลายมันถุยลงพื้นแล้วก็กินไม่ได้จึงไหนอาจารย์กล้าทำอาจารย์ก็กล้ารับนี่แหละคำว่าคนอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่อยู่ที่ว่าหน้ากาก แต่ทุกวันนี้คนเราถ้ามียศหน่อยก็ ถ้าขึ้นยศขึ้นอะไรหน่อยก็จะกลายเป็นหัวโขน รู้จักหัวโขนไหม เราเคยไปทำงานไหม
ครับ นี่ครับ
ทำงานที่บริษัทใดบริษัทหนึ่ง เขาตั้งให้คุณเป็นหัวหน้าเป็น survey เนี่ย big boss เนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า big boss big boss หรือว่าผู้จัดการ ตอนตีปั้มการ์ดเข้าไปเนี่ย เข้างานสองเอ่อแปดโมงจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยคุณคุณก็ได้เป็นหัวหน้าเขาแล้วเด้อ คุณก็ได้เป็นหัวหน้า คุณก็ได้เป็นหัวหน้างานเขาแล้ว ใช่ไหม แต่ว่า แต่ว่าพอออกมาข้างนอกนี่นะ พอออกมาข้างนอกเนี่ย คุณก็กลายไม่ใช่หัวหน้างานเขาแล้วคุณก็เป็นแค่เพื่อนเขา เขาก็เวลากินวงเหล้ากันเนี่ยเขาก็เรียกคุณเอ้า ไม่อย่างเช่นอาร์ตเนี่ยไออาร์ตอาร์ตใช่ไหม
ครับ
เออนั่นแหละ เขาเรียกว่าหัวโขน ไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ พูดง่ายๆ เคยเห็นเขาสวมโขนไหม
ครับ
เออนะ ถ้าทุกวันนี้คนเราถอดหัวโขนออกแล้วก็หันหน้าเข้าหากันสร้างความดีแล้วแต่ใครจะทำอะไร เนี่ย โลกเราก็เป็นสุข โลกเราก็เป็นสุขแต่ทุกวันนี้อะไรก็ไม่รู้ ไอ้นี้แทงมาไอ้นู้นก็แทงไป เปิดเลยอันนี้เป็นธรรมะไม่ต้องไปอันนั้นไม่ต้องไปตัด เอาทั้งผางไปเลย ฉันก็พระป่าพระบ้านๆเออ เนาะ ถ้ามัวแต่มา ทิ้งทิ้งแทงแทงแล้วแทงสูตรไปนู่นไปนี้มันก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าตายแล้ว ก็ต่างคนต่างไปตายแล้ว มีใครไปกับฉันบ้างไม่มีฉันไปคนเดียว เราต้องหมั่นสร้างทำความดี ให้ได้แค่แค่นั้น คุณก็ไม่ไปถึงไหน เออใช่ไหม
ครับ
คุณจะนั่งนั่งสมาธิคุณนับได้ตัวเลข จะสี่สิบสองเอ่อแปดเก้าแปดอะไร พวกคุณก็ไม่ไปถึงไหนถ้าจิตใจพวกคุณยังไม่นั้นพอ ฉันก็ไม่ใช่ว่าฉันดีพอนะฉันก็มีจุดชั่วของฉันอยู่
ครับ
คนเรามีดีมีชั่วอยู่ในตัวพยายามอย่าไปจับผิดคนอื่นให้จับผิดตัวเราเองว่าเราดีพอยังบินขี้ได้เหมือนอย่างนกยัง ตราบใดถ้าคุณบินขี้ไม่ได้เหมือนอย่างนกคุณอย่าไปตำหนิคนอื่นอย่าคอยไปจับผิดคนอื่นทำอะไรก็ให้มันมีสร้างสรรค์ไม่ค่อยคอยไปตำหนิคนอื่นแล้วพวกคุณดีพอยังถ้าพวกคุณยังไม่ดีพออย่าคอยไปว่าคนอื่นให้เราดูตัวเราว่าเราดีพอยัง วันนี้เราทำเขาพรุ่งนี้เขาก็ทำเรานั่นแหละเขาเรียกว่ากรรม จริงไหมเออ
ครับผม
อาจารย์ก็เหนื่อยแล้วมีอะไรถามพ่อคุ้มหนุนเด้อ
ครับ
เหนื่อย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 
ครับผม
หันมาหาพ่อคุ้มค่ะ
ไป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 
ตัวเลขเลย
อ๋อ วันนี้ก็หันมาหาพ่อคุ้มนะคะ
ครับ อันนี้เป็นแนวทาง ที่ผมไปตามไปดูกับพระธุดงค์
ค่ะ
อ๋อครับ
ตามจุดต่าง
อ
ครับ
ครับผม
ๆสำหรับข้อหวยหรือข้อการพนันทั้งหลายครับ
ืม ค่ะ
ผู้เสี่ยงโชคทั้งหลาย
ค่ะ
ครับ
โปรด เบิ่งคักๆครับ พอผมไปตามไปดูหลายจุดหลายบอนแต่ผมเขียนเอาโดย
อืม
ความพิจารณาของผมว่า คงออกมาจากจุดนี้มาจากตรงนี้จะเป็นไปได้ครับในเรื่องเลขครับ
โอ้
ค่ะ
ครับผมพ่อคุ้มเขียนเองป่ะครับ
ในเรื่องหวยเขียนเองครับ
โอ้ครับผม
อ๋อพ่อ
อืม
เขียนเองครับ
คุ้มเขียนเองเป็นโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์หรือว่าพระตรีวะครับผม
เขียนเองครับ
แม่นบ่
ก็โค้งสุดท้ายครับ
อ๋อเป็นโค้งสุดท้ายเลย
ผมตามไป
คือฟันธงเลย
มันเป็นโค้งสุดท้ายฟันธงมันบ่พอมื้อนี้
ฟันธงครับ
ฟันธงตัวนี้เนาะ
เป็นแนวทางที่อยากให้ข้อหวยทั้งหลายพิจารณาว่าสมควรจะเล่นหรือบ่เล่น
อืม
อ่าก็บ่ได้บังคับ
บัดนี้พ่อ พ่อเน้นตัวใดบัดนี้คะ
ก็เน้นตรงที่ว่าห้าแปดเจ็ด ครับ สี่เจ็ดแปดห้าแปดสี่ครับ
อืม
คงจะเป็นสามตัวนี้ครับ
ค่ะ
ที่ เฮ็ดสอนสี่ไว้ให้เบิ้ง นี่ผมเขียนเองโดยกับมือของผมเอง
อืม
เพราะว่าไปเบิ้งแล้วคงจะออกมาในตัวนี้ ตัวที่จะฟันธงได้ครับ
ค่ะ
ก็มิฉะนั้นก็ เชิญพี่น้องทั้งหลาย ที่อยาก เป็นนักเสี่ยงโชค
ค่ะ
จะเอาตรงนี้ไปพิจารณาเบิ้ง หรือหลายหลายหลายจุดมาร่วมกันเบิ้งว่ามันลงตัวกันบ่ ครับ ดังนั้นครับผมก็มีแนวทางที่ชี้แนะแบบซ้ำนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพ่อคุ้มหลายๆ
ครับพ่อ
ครับ
ค่ะ